มึงคิดว่ามึงเจ๋งมากหรือไงวะ กูจะใส่สับปะรดลงไปในพิซซ่าของมึง
หาอะไรหนาแกจะใส่สับปะรดลงไปในพิซซ่ากันเหรอไอ้จะขยี้อยู่ให้แล้ว ให้มันรู้สบ้างว่ามันไม่มีใครใส่หรอกโว้ย
ท่านสปิกแมนกลับถึงฐานบัญชาการใหญ่แล้ว แต่ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้สามารถสู้ได้ ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว
อะไรวะ ได้ แต่นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะแป๊บเดียวนี่เป็นไงบรรยายหน่อยเด้
อาหารไร้คุณภาพนี่หว่า
อ้าวชินี่
ไหนลองพูดอีกทีนึง อย่างนี้ต้องเผาทิ้ง
ซันเดวิสตันอยู่ไหนจะตัวปัญหาไม่มีโอ้ชิบหายแล้วเวลาจะหมด
เอาอาหารอะไรให้กูกินเอาอาหารให้กูกิน
โอ้ โอ้ชิบหายแล้ว
ตายหาไปซะ เจ๊งอย่างเงี้ย
งั้นต้องเจอนี่พิซซ่ากงจากพิฆาต
ว้า ว โดไม่เห็นจะเก่งเลยแค่นี้เองกระจอกหมูหมู
คิดจริงจริงขวางอาหารไอ้ไม่ใช่ของเล่น
โอ้ ยอะไรเนี่ย
ไอ้หัวล้อแล้วไอ้จะกระชิงยีดฉีกเนื้ออยู่เป็นชิ้นๆแล้วก็ขยี้อยู่ออกมา ลงมือกับลูกค้าแรกไปหน่อย ว่าขาดเลย
Mamma mia! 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 Mamma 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 mia! Mamma mia!
แล้วอย่างนี้กูจะเอาอะไรเจอ